สวัสดีครับพบกับพวกเราชุดสันติสุขที่ห้าสี่นะครับวันนี้ก็มีกิจกรรมแพทย์เคลื่อนที่นะครับ มาร่วมกับสปกอำเภอแล้วก็จะมีพี่อสทุ่งพานะครับ จะมีการมอบของที่ระลึกหรือว่าของอุปโภคนะครับ ให้กับผู้ป่วยนะครับ วันนี้ก็มีกิจกรรมต่างๆเชิญเข้าไปชมกันได้เลยครับผม
ดีคนดีคนนะ
มันเวลา เวลานะกับเวลาคัดกรอง แต่ไม่ได้วัดทุกคน อย่างไม่ต้องคุย
ไว้หน้าบ้าน
อยากให้พี่ทหารเขา
จับข้อจับข้อนะ
จับคอยาย
จับข้อสองมือเลยสองมือเลย ไม่ถือไม่สองคน
ไม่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  ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจ เออไม่ต้องตกใจ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ขอขอซ้ายถูกไหมขอซ้ายถูก ในตัวทางนี้
เข้ามา